สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับก็เป็นเมนู ไก่ย่างนะครับ ก็ซื้อจากตลาดนัดนะครับไม้ละสิบบาทนะครับ ก็เป็นเมนูเนื้อไก่ย่างนะครับ ซื้อมาสามไม้นะครับ แล้วก็ เมนูไส้ย่างนะครับ ซื้อมาสองไม้นะครับ ก็จะเรียงใส่จานนะครับ ก็สีสันน่าทานนะครับ ย่างสีออก ส้มๆนิดๆแดงๆนิดๆนะครับ ก็ขายในตลาดนัดนะครับ มีหลายร้านนะครับ ไม้ละสิบบาทนะครับ เราก็ชิมไส้ไก่ก่อนนะครับ ก็ค่อนข้างจะกรอบๆเหนียวๆนิดๆนะครับ แล้วก็ เนื้อไก่ย่างนะครับ แล้วก็มี สาวทานด้วยหนึ่งคนนะครับ ทานไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างรสชาติอร่อยนะครับ ลูกสาวชอบนะครับ เห็นปุ๊บก็แย่งพ่อกินเลย นะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนู ไส้กรอกเนื้อนะครับ เป็นแบบไส้กรอกเนื้อย่างนะครับ แล้วก็ มีพริกสดนะครับ แล้วก็มีกะหล่ำหั่นมาให้นะครับ อันนี้ก็ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ ซื้อจากตลาดนัด นะครับ แล้วก็ จิ้มขึ้นมาทานนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็ทานคู่กับพริก ขี้หนูนะครับ แล้วก็ ผักกะหล่ำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ